ค่ะเด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่ม 1นะคะ ค่ะเด็กๆ เปิดมาหน้านี้นะคะลูกหน้าที่ 67 นะคะ เด็กๆฟังคำสั่งนะลูก กาขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมท้ายภาพที่ถูกต้อง เด็กมาดูนะ ข้อกอไก่ ดูรูปภาพอะไรลูก ส้ม อันนี้ลูกอะไรคะ ลูกใหญ่ อันนี้ลูกเล็ก อันไหนมีเยอะกว่ากันลองขีดนับดู 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 เท่ากันเลยแต่อันไหนลูกใหญ่คะ ฝั่งนี้ลูกใหญ่ก็เลยหนักกว่าใช่ไหมลูก ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวขีดถูกเลยลูก ลงในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาข้อขอไข่ ฝั่งนี้หนักกว่าเห็นไหมคะ ฝั่งนี้เบากว่าเราลองมาขีดนับดูนะว่ามีกี่ลูกนะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ฝั่งนี้มี 9 ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้มี 6 อันไหนมากกว่าคะ ฝั่งนี้ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องนะ ฝั่งนี้ก็จะหนักกว่านะลูกนะ ถูกต้องเด็กขีดถูกเลยลูก นี่แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อคอควาย มีรูปอะไรคะ พี่ช้างกับพี่ม้าลาย อันไหนหนักกว่า เก่งมากๆเลยลูก พี่ช้างหนักกว่า ก็อยู่ข้างล่างแบบนี้ถูกต้องนะคะ ถูกแล้วลูกนะอาขีดถูกเลยลูก นี่แบบนี้เลยค่ะ มาดูงองู มีพี่ลิงกับกล้วย อุ๊ย เท่ากันเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ใช่ไหมลูก พี่ลิงก็ต้องหนักกว่ากล้วยใช่ไหมคะ ข้อนี้ไม่ต้องขีดนะลูกนะ เพราะไม่ถูกนะ พอเด็กขีดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยนะคะลูก หยิบสีมาเลยนะ ต่อมาพี่ช้าง นี่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ